ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำสายใหญ่ที่ทอดตัวผ่านป่าลึก เรื่องเล่าขานถึงผีพาย วิญญาณแห่งสายน้ำที่คนต่างยำเกรงกันมาตั้งแต่โบราณ มีคำเตือนจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเสมอว่า อย่าลงเล่นน้ำตอนกลางคืน อย่าท้าทายสายน้ำ เพราะมีผีพายกำลังเฝ้ามอง เมื่อสามสิบปีก่อน มีหญิงสาวชื่อน้อย ผู้ที่งดงามและเปี่ยมด้วยความฝัน น้อยเป็นลูกสาวของชาวประมง เธอมักช่วยพ่อจับปลาและเก็บกุ้งหอยริมแม่น้ำในหมู่บ้าน ไม่มีใครไม่หลงใหลในความงามและอ่อนโยนของเธอ น้อยมีคู่หมั้นชื่ออิน ทั้งคู่รักกันมาก และมักใช้เวลานั่งคุยกันที่ท่าน้ำใต้ต้นโพใหญ่ ฝันถึงวันที่จะได้แต่งงานและสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ความรักของเขาทั้งคู่กลับถูกขัดขวางจากหัวหน้าหมู่บ้านผู้มีอำนาจ หัวหน้าหมู่บ้านหลงรักน้อย และพยายามบังคับให้น้อยแต่งงานกับเขา น้อยปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ทำให้หัวหน้าหมู่บ้านโกรธเกรี้ยว เขาสั่งลูกน้องให้จับตัวอินไปขังไว้ในกระท่อมร้างกลางป่า ขณะเดียวกันเขาข่มขู่น้อยว่าถ้าหากไม่ยอมแต่งงาน เขาจะฆ่าอิน ในคืนเดือนมืด น้อยหนีออกจากบ้านไปที่ริมแม่น้ำ เธอหวังว่าการจบชีวิตของตัวเองจะช่วยให้อินรอดพ้นจากอันตราย น้ำตาของเธอร่วงหล่นขณะก้าวลงไปในสายน้ำเย็นเฉียบ เธอร้องเพลงสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบา ก่อนร่างของเธอจะจมหายไป ชาวบ้านเล่าว่าหลังจากคืนนั้น แม่น้ำที่เคยสงบกลับเต็มไปด้วยเหตุการณ์ประหลาด คนที่ลงไปในน้ำมักเล่าว่ารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆจับข้อเท้าไว้ บางคนได้ยินเสียงเพลงเศร้าสร้อยลอยมากับสายลมในยามค่ำคืน และเงาของหญิงสาวในชุดขาวมักปรากฏอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ หลายปีผ่านไป ชาวบ้านเริ่มกลัวแม่น้ำยามค่ำคืนมากขึ้น เรื่องราวถึงผีพายน้อยกลายเป็นที่กล่าวขวัญ มีคนเล่าว่าผีพรายมักปรากฏตัวในคืนเดือนมืด โดยเฉพาะคนที่ลงเล่นน้ำด้วยความประมาท ลุงคำชายแก่ผู้ไม่เชื่อเรื่องผี วันหนึ่งเขาออกเรือหาปลาตอนกลางคืนเพราะหวังจะจับปลาตัวใหญ่ เขาเพิกเฉยต่อคำเตือนของชาวบ้าน และหัวเราะเยาะเย้ยเรื่องผีพาย คืนนั้นขณะที่เขากำลังวางอวน เขาได้ยินเสียงเพลงเบาๆลอยมาจากกลางแม่น้ำ เสียงนั้นเศร้าสร้อย แต่ไพเราะจนเขาหยุดมือ ลุงคำมองไปรอบๆและเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยสีขาว ใบหน้าของเธอซีด ขาว แต่แฝงไปด้วยความโศกเศร้า คืนนั้นขณะกำลังวางอวน เขาได้ยินเสียงเพลงเบาๆลอยมาจากกลางน้ำ เสียงนั้นเศร้าสร้อย แต่ไพเราะจนเขาหยุดมือ ลุงคำมองไปรอบๆ และเห็นร่างเงาของหญิงสาวในชุดไทยสีขาว ใบหน้าเธอซีดขาว แต่แฝงด้วยความโศกเศร้า หญิงสาวค่อยๆลอยขึ้นจากน้ำ เธอยิ้มให้ลุงคำและเอ่ยด้วยเสียงหวาน มาช่วยฉันที ลุงคำเหมือนถูกมนต์สะกด เขาเอื้อมมือออกไปหา แต่ทันใดนั้น ใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นน่ากลัว ดวงตาแดงก่ำ และเสียงกรีดร้องแหลมดังก้อง เรือของลุงคำถูกกระแทกจนพลิกคว่ำ เขารู้สึกเหมือนมีมือหลายมือ ดึงเขาลงสู่ก้นแม่น้ำ โชคดีที่พระเครื่องในคอช่วยปกป้องเขาไว้ ลุงคำตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพบว่าตัวเองเกยตื้นอยู่ริมฝั่ง เมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวลือว่าผู้คนเห็นเงาร่างสองร่างใต้ต้นโพใหญ่ตอนกลางคืน ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นน้อยและอินที่ได้กลับมาพบกันในโลกหลังความตาย บางคนได้ยินเสียงเพลงสองเสียงประสานกันล่องลอยไปกับสายลมเย็น เรื่องราวของผีพายน้อยกลายเป็นคำเตือนที่คนในหมู่บ้านเล่าต่อกัน จงเคารพสายน้ำ เพราะในน้ำอาจมีดวงวิญญาณที่เฝ้าดูอยู่เสมอ